อ่ะ ข้อนี้บอกว่า ให้รับค่าความกว้างความยาวความสูง แล้วมาคำนวณหาปริมาตรของสี่เหลี่ยมนะครับ สูตรปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงครับ โอเค เริ่มต้นเราจะรับมาก่อนนะ ความกว้างก่อนเนาะ ผมให้เป็น W แล้วกันนะ ตัวแปร input อืม ใส่ ความกว้าง ต่อไปความยาว ความยาว อืม เป็น L แล้วกันนะ ใส่ความยาว โอเครับค่าเข้ามาก่อนนะ ความสูงผมให้เป็น H ก็แล้วกัน input ใส่ความสูง อ่า ทีนี้ปริมาตร เอ่อ ผมจะให้ปริมาตร ก็คือ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลืมไป เราต้องเปลี่ยน ไอตัว พวกข้อความเนี่ยให้เป็น ตัวทศนิยมก่อนนะครับ L ก็เป็น float L เพราะว่า ข้อความที่รับมามันจะเป็นข้อความนะ มันยังไม่ใช่ตัวเลขครับ ผมจะให้เป็นอย่างนี้ แปลงไปแล้ว ทีนี้ก็จะได้ ปริมาตรก็คือ ปริมาตร อ่ะ P ก็แล้วกัน ก็คือ W คูณ L คูณ H อ่ะ ทีนี้ผมจะ print ปริมาตร คือปริมาตร มาตรคือ พี พี โอเค อ่ะ โอเค ผมจะลองรันดูนะ ใส่ Python debugger ใส่ความกว้าง ผมให้ความกว้างสองอ่ะ ความยาวสาม ความสูงหนึ่ง สองคูณสามคูณหนึ่งก็ได้หก โอเค ถูกต้องนะครับ อีกสักรอบหนึ่ง ผมให้ความเป็นสิบ ให้ความยาวยี่สิบ ให้ความสูงเป็นห้า ก็เป็นปริมาตรได้หนึ่งพัน โอเค สำหรับข้อนี้ก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ